เรารักกันค่ะ ที่ผ่านมามันเป็นเพียงแค่การแสดง
มิสแกรนด์คือคนบ้า entertainment แต่ว่า Universe เนี่ยมันจะต้องเหมือนกับสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนอื่น เมื่อจบภารกิจจักรวาล คุณจะต้องเป็นดวงดาวดวงใหม่ให้ได้ นั่นคือสิ่งที่ต้องประจักษ์ให้ได้ในยุคของผม ผมจะไม่ทำให้คุณแอนและองค์กร Universe ต้องเสียหน้า เขาก็เป็นเบอร์หนึ่งของโลกนะฮะ
คนนี้เบอร์หนึ่งคนนี้เบอร์หนึ่ง
นั่นคนนี้มา
เรา Universe
MGI ด้วย
ฮัลโหล MGI
คนเยอะมาก
ฮัลโหล Grand Universe อ๋อเรารักกันค่ะ ที่ผ่านมามันเป็นเพียงแค่การแสดง
ช่วงไหนบ้าง
แต่ต่อจากนี้เป็นต้นไปมันเป็นเรื่องจริงค่ะ
ให้พี่วัดเล่าหน่อยครับว่าไป
ครับ
ดีลนี้กันมาได้ยังไง
เอาจริง ๆ แล้วเนี่ยเราก็คุยกันมาระยะหนึ่งนะฮะหลายคนอาจจะจะไปถามว่าแต่ก่อนแล้วแบบเป็นยังไง เอาพูดตรงๆนะฮะเราก็เหมือนเพื่อนเหมือนพี่เหมือนน้อง เหมือนคนที่สนิทกัน นะฮะแล้วเราก็ไปมาหาสู่ทำงานกันเยอะตามภาษาเพื่อนมันก็อาจจะมีบ้างที่อาจจะน้อยใจหรืออาจจะแบบอุ้ยตายอะไรเงี้ยก็อาจจะมีเป็นบางโอกาส เราก็ยอมรับแต่มันไม่ได้หมายความว่ามันจะเป็นอย่างนั้นอย่างที่คุณเห็นตลอด ก็ได้คุยกันอยู่ตลอดเพราะให้กำลังใจ เพราะคุณแอนเองเป็นคนที่แบบ big surprise ในการที่ไปเอา Universe มาได้ ผมเองก็เอาไม่ได้ คนอื่นเองก็เอาไม่ได้ แล้วผมก็แบบลุ้นอยู่ตลอดขอให้ได้จริง ๆ เอาได้มาจริง ๆ ได้มาจริง ๆ ก็เลยมีความรู้สึกว่าเฮ้ย พลังของเราเนี่ยเราเคยรวมพลังกันจะมาตั้งแต่ในสมัยก่อน ครั้งนี้เนี่ยเรารู้จักกันมาตั้งแต่โครงการเก่าๆ ตั้งแต่ My King นะฮะเราเริ่มกันมาตั้งแต่ในสมัยโบราณนะตั้งแต่คุณแอนกลับมาจากออสเตรเลียใหม่ ๆ บ้านคุณแอนเราก็เคยไปตั้งแต่บ้านหลังเก่า เราเห็นการเติบโตเราก็คิดว่ายังไงก็แล้วแต่เราก็น่าจะ cooperate กัน แล้วก็พูดคุยกันใช้เวลานานพอสมควรในการคุยแต่คุยเรื่องอื่น เรื่องธุรกิจจริง ๆ ก็อย่างที่เห็นเมื่อวานนี้เป็นทางการครับก่อน แล้วผมก็คิดว่าเวทีนี้เป็นเวทีอันศักดิ์สิทธิ์เวทีหนึ่งเราเคยมอง แล้วเราก็เคยรู้ว่าเอ้ยเราอยากทำมันให้ดีที่สุด แต่ว่าโอกาสมันไม่ถึงผมต้องขอบคุณคุณแอน
ขอบคุณ
ก่อนต้องขอบคุณคุณแอนที่ คุณแอนไปกระชากแบรนด์จากคนอเมริกันมาอยู่ในมือคุณแอนได้ปรบมือให้หน่อย อันนี้สุดยอด เราไม่สนใจตรงอื่น เราสนใจตรงที่ว่า เอามาได้ อันเนี้ยมันยากมาก ซึ่งต้องมีความรู้สึกภูมิใจนะฮะแล้วก็เลยสนใจ
คุณแอนระยะเวลากี่เดือนคะตกลงแบบประมาณกี่เดือนที่แบบถึงตกลงกันได้ใช่ค่ะที่ให้พี่ณวัฒน์ค่ะ
หลังจากเม็กซิโก หลังจากเม็กซิโกแล้วก็ได้เริ่มคุยกัน เพราะว่ามันก็เปิดโอกาสให้ bidding ได้
ค่ะ
นะคะ ตั้งแต่กลับมาก็